รูปแบบทีมสปีดอารีนาใหม่ล่าสุดทีมนี้เนี่ยมีตำแหน่งครบเลยนะฮะคือไม่ต้องง้อโพล่าลมเลยก็ได้ตำแหน่งครบที่ว่าเนี่ยมันก็จะมี lead speed ใช่ไหมมีตัวเร่งเกจลดเกจมีตัว buff ดาบเกาะแตกแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือตัว damage นะครับทั้งหมดที่พูดมาก็คือต้องอยู่ในทั้งหมดสี่ตัวนี้นะฮะเออสำหรับคนที่มีโพล่าลมเนี่ยก็จะสบายๆหน่อยเนาะก็คือโพล่าลมมันอ่าลบ buff ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เร่งเกจขึ้นมาด้วยคือมันเป็นสองตำแหน่งที่สำคัญมากๆนะครับของไอ้เจ้าทีมสปีดอารีนานะแต่พอคนที่ไม่มีเนี่ยก็จะลำบากหน่อยแต่ว่าวันนี้นะครับผมจะมาบอกทีมล่าสุดที่มีตำแหน่งครบเลยนะครับหมดปัญหา แน่นอนนะครับนั่นก็คือการใช้ตัวละครใหม่ล่าสุดเจ้าอ่า ซิเลียหรือก็คือแม่มดลมนะครับความสามารถของแม่มดลมนะครับอันนี้คือเป็น monster ทู เอ ปลุก Awake ขึ้นมาใหม่นะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับล่าสุดเลย มัน buff skill สองขึ้นมานะครับจากที่เกาะแตกอย่างเดียวนะครับเกาะแตกหมู่อย่างเดียวเพิ่มลบ buff หมู่ด้วยนะครับนั่นเท่ากับว่าตัวนี้นะสามารถลบ buff แล้วก็เกาะแตกหมู่ได้ อ่าก็จะมีภาษีเหมือนกับบอลแสงเลยแต่บอลแสงเนี่ย มันทำทีมแบบนี้ไม่ได้นะเพราะว่าข้อเสียของบอลแสงเลยก็คือถ้าเกิดว่าเรามี buff บนหัวเนี่ยมันจะลบ buff อีกฝั่งไม่ได้นะครับอย่างเนี่ยผมใช้ตัวนี้เป็นตัวเล่นเกตอะแล้วมันมี buff นะครับเพราะงั้นมันก็เลยใช้บอลแสงไม่ได้นะครับนั่นก็คือข้อเสียของบอลแสงนะแม่มดลมเนี่ยข้อเสียหลักๆเลยนะฮะก็คือ lead speed เอ้ยไม่ใช่ speed ต้นที่ต่ำมากๆนะครับมันทำทีม speed ยากมากที่จะตามตัว damage ให้ทันนะครับถ้าเกิดว่าตัว damage คุณ speed สูงเนี่ยโอ้โหตัวนี้ต้องทำสูงมากๆแต่ถ้าเกิดทำได้เนี่ยมันจะเป็นตัวอ่าลบ buff เกาะแตกหมู่ที่ดีมากๆเลยนะ อ่ะลอง แล้วก็ ปึ๊บอ่า แต่เป็นธาตุลมนะครับมันอาจจะ ลบธาตุไฟกับทำเกาะแตกธาตุไฟไม่ค่อยได้แต่ก็อย่างน้อยอ่ะมันก็มีมันก็พอมีตัวละครตัวแบบนี้มานะครับซึ่งเป็นตัวแรกในเกมเลยนะครับที่สามารถเอามาลงทีมสปีดอารีนาแบบแทนตำแหน่งโพล่าลมได้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมันทำไม่ได้นะถ้าเกิดคุณไม่มีโพล่าลมเนี่ยคุณจะจัด formation แบบนี้ไม่ได้นะฮะเออเดี๋ยวเอาไปลองสนามจริงกันดูอ่าทีมนี้นะครับเป็นทีม speed เลยอันนี้ผมเก็บไว้อัดคลิปก็คือทั้งหมดเนี่ยเป็น buff วิวหมดเลยนะฮะเออเดี๋ยวลองดู ความจริงทีมผมไม่ได้ดีอะไรนะถ้าเกิดใครมีตัว speed speed ที่ดีกว่านี้แล้วก็มีตัวเล่นเกจที่ดีกว่านี้เนี่ยเอามาใช้ได้นะครับอ่ะแต่ผมก็ใช้เท่าที่มีอ่ะ skill สองมาดูกันมันสามารถลบ buff เกาะแตกน่เป็นไงลบ buff หมดแล้วก็เกาะแตกนะครับสามตัวก็ถือว่าเยอะแล้วแหละเออ ได้ได้ขนาดนี้นะครับ คือมันทำตำตัวเดียวเลยเนี่ย มันทำสองตำแหน่งเลยอ่ะคือทั้งลบ buff แล้วก็เกาะแตกนะครับเอออย่างทีมผมก็จะไม่มีตัวเกาะแตกหมู่เลยนะ เออเป็นไงเทพไหมแต่ข้อเสียอ่าแน่นอนมันจะไม่มีตัว buff ดาบนะฮะทีมนี้ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนตัวเนี้ยเป็นตัวที่ buff ดาบแล้วก็เร่งขึ้นมาอย่างจินน้ำหรือว่าแม่มดน้ำเนี่ยก็ได้แหละแต่ผม ทำตัว speed สุดเจ้าตัวคาบิล่าหรือว่าฮาร์ปี้แสงตัวนี้ครับ speed สูงสุดใน ไอ ดี ก็เลยจำเป็นจะต้องใช้นะครับแต่ว่าเออถ้าเกิดอยากจะใช้ผมนึกขึ้นมาได้สดๆร้อนๆเลยอย่างทีมนี้เนี่ยตัวที่หายากก็คือสองตัวนี้ใช่ไหมอ่ะเราเปลี่ยนตัวนี้คาคิเป็นไงหาง่ายทุกตัวนะฮะแล้วก็แบบดูครบถ้วนเลยนะมีตัวเล่นเกตมี buff ดาบ buff โล่และแล้วก็คาคิตัว damage แล้วก็ตัวเกาะแตกหมู่แล้วก็ลบ buff ได้ด้วยนะฮะเออลองดูเป็นทีมที่ดีมากๆเลยนะทีมนี้แต่ก็จะไม่มี lead speed นะโอเคก็พอเข้าได้แหละ เออแต่ speed เราก็จะต้องสูงหน่อย อันนี้ปั๊บขึ้นมา ปึ๊บปึ๊บ ชึง นานมากแล้วก็ skill ปึ๊บอือหือข้อเสียคือมันลบไม่ค่อยชัวร์ละ อ่าแต่ข้อดีของมันก็คือ อ่าเนี่ยมันมี buff ดาบด้วยนะคาคิก็จะแรงมากๆเลยอืมมันนานว่ะออกดีกว่า ก็ความจริงทีมแบบนี้เนี่ยมันใช้ทีมอื่นดีกว่านะเออเราต้องหาทีมเข้าที่มันไม่ต้องไม่ไม่ถึกมากแบบนั้นน่ะอ่ะทีมนี้ลองดู ชึบ buff ปึ๊บ แล้วก็อือหือ ชิง แต่ skill ลบ buff กับเกาะแตกของตัวนี้นี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็คือถ้าเกิดว่ามันเกาะแตกไม่ติดหรือว่าลบ buff ไม่ติดเนี่ยมันก็จะเหมือนเหมือนกับตัวอื่นแหละที่มัน มีความสามารถในการลบ buff เกาะแตกได้นะเออเพราะงั้นมันก็อาจจะไม่ใช่ข้อเสียอะไรหรอกอ่ะเดี๋ยวขอลองอีกรอบ อ่ะติดสามตัวปึ๊บ ไม่ตายอ๋อเรา damage เบาด้วยนะ skill นี้เออลองดู เออได้เลยนะ เราก็ใช้กับมอลลี่ใช่ไหมเอ๊ะหรือว่า ใช่ใช้กับมอลลี่ อ่านี่นี่นี่เดี๋ยวรอดูกัน อ่ะเป็นไงเฮ้ยอืมแต่มันไม่ใช้ skill ครับถ้าเกิดว่ามันใช้ skill เนี่ยมันจะล้าง buff ไม่ได้นะครับแล้วก็เพิ่มเลือดไม่ได้ด้วยโอ้เสียดายไม่ได้เห็นความสามารถนะ เอ่อตัวธาตุลมอ่ะมัน มันแก้ทางมอลลี่เมื่อกี้ได้เลยฮะแต่เสียดายที่มอลลี่ไม่ยอมใช้ skill นะฮะ หรือว่ามันบังคับไม่ใช้วะอืม เอ ไอ อาจจะบังคับไม่ใช้เพราะว่า ถึงใช้ไปมันก็ใช้ไม่ได้ไงมันติด passive เอ้ยติด skill ของ อ่าแม่มดลมเออเมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะเออแล้วก็อ่ะเดี๋ยวลองดูทีมนี้ ชึบเด้งเกตขึ้นมาแล้วก็ buff หนึ่งสอง ชิง ปึ๊บอ่าโอ้โหติดหมดถ้าติดหมดเนี่ยก็งานขนมเลยฮะโอ้ยอร่อยมากเนี่ยทีมนี้นะ หาไม่ยากนะสี่ตัวนี้ อย่างที่หายากก็คือแค่สี่ดาวนะอ่ะอย่างทีมนี้นี่ก็เหมาะจะใช้ นะแต่ข้อเสียของอันนี้ก็คือเขาเป็นทีม speed ใช่ไหมแล้วเราไม่มี lead speed นะเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะขอกลับไปใช้ทีมนี้นะครับ ชึบ เออเนี่ยเออถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ lead speed เราน่าจะแพ้ speed เขานะ เออแล้วก็ใช้ speed ไปปุ๊บโอ้โห เนี่ยก็ลบ buff ก็แตกได้นะคืองดงามจริงๆเอาเขาไม่ตายเออแต่ข้อเสียแน่นอนนะฮะไม่มี อ่า buff ดาบเออแต่ว่าออราเคิลลมก็เป็นตัว damage นะครับคือเราก็สามารถเล่น damage เก็บเขาได้เนาะเออ ชึบ อ่างดงาม เนี่ยออลมนี่ทำคลิปนะครับไม่ไม่ฉายรังสี ระเบิดไม่ติดอะไรอย่างนี้ อ่าทีมนี้ก็พอได้ แต่ทีมนี้เนี่ยเออเดี๋ยวผม N edit deck ใหม่ คือทีมเมื่อกี้ดีเลยฮะคือมาคิดได้ตอนอัดคลิปนี่แหละนะอ่ะ ลองดู เหมือนว่าไอ้เจ้าคาคิเนี่ยมันจะได้ damage เพิ่มเติมจากอ่า debuff defense ด้วยนะเออเพราะงั้นมันก็เลยเล่นกับตัวนี้ได้ดีมากๆชึบอ่ะลองดูตึ๊กตึ๊กปึ้ม แต่ว่า key หลักของมันก็คือ key หลักของทีมนี้เลยก็คือ skill นี้นะคือต้องลบ buff ให้ติดแล้วก็เกาะแตกให้ติดเยอะๆเนี่ยเออ คือ key หลักของของทีมนี้เลยอะคือถ้าเกิดว่าตัวนี้เนี่ยมันทำติดไม่เยอะเนี่ย ก็จะไม่ค่อยได้อะ เออเอออยากรู้จังถ้าเกิดว่าทำออราเคิลลมติดเนี่ยมันจะล้าง buff ตัวเองไหม อันนี้อยากรู้จัง อ่ะลองดูลองดูลองดูอยากรู้อยากรู้ ขอดูไม่ใช่ออไฟฮะ ดูออไฟนะออไฟก็ยังลบ buff ตัวเองได้นะฮะอะไรเนี่ย คือ passive ของเอ้ไม่ใช่ skill ของเจ้าแม่มดลมใช้กับออไฟไม่ได้นะฮะโอ้แย่จัง โถ ไม่ควรปะ โหคือ passive ของออไฟชนะไอ้เจ้า skill ของแม่มดลมนะครับไอ้ตรงนี้เก็บไว้พิจารณาคือ skill skill แม่มดลมไม่ควรโดนแก้ได้นะคือแบบอะไรวะเนี่ย skill ไม่เป็นเป้าเดี่ยวแล้วด้วยอ่ะคือมันถ้าเกิดมันเป็น skill หมู่จะไม่ว่าสักคำเลย นี่เป็น skill เดี่ยวแล้วยังจะโดนแก้ทางได้อีกนะด้วยออไฟประมาณนี้แล้วกันความจริงไอ้เจ้าแม่มดลมเนี่ยมันสามารถปรับไปใช้ทีมอื่นๆได้นะเพราะรู้สึกว่าทีม speed ยุคปัจจุบันเนี่ยมันไม่ค่อยอ่าจะตีได้ดีสักเท่าไหร่เพราะว่าส่วนมากเนี่ยมันจะเป็นทีมกันทีม speed นะเนาะเออแต่ว่ามันเป็นตัวละครที่ตำแหน่งนี้ตัวเดียวในเกมนะครับไม่มีตัวไหนที่มีตำแหน่งแบบนี้นะครับในทางทฤษฎีส่วนในทางปฏิบัติก็คือมันสามารถใช้แทนโพล่าลมได้เลยนะครับนี่คือเป็นประเด็นหลักของคลิปนี้นะครับแล้วก็อ่ะเดี๋ยวในคลิปถัดไปเดี๋ยวอาจจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้เพิ่มเติมนะครับว่ามันสามารถใช้งานยังไงได้อีกนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่